สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลเอาสูตรนามะโชกุปังนะของญี่ปุ่น นี้เอามาขึ้นรูปแบบเป็นขนมปังแพนะคะเนยสดนะคะ ด้านบน นะคะเป็นเกลือทะเล เล็กๆนะคะน่ารักดีวางเอาไว้นะคะนะนุ่มมากๆแล้วก็อร่อยมากๆค่ะทำไม่ยากนะคะ ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe นะคะ และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะเปิ้ลเราจะทำทั่งจงก่อนนะคะ เปิ้ลใช้แป้งทำขนมปังนะคะ ใส่ลงไปในน้ำค่ะ คนให้แป้งละลายดีก่อนนะคะ คนให้หมดผงแป้งก้อนแป้งดีนะคะ ก่อนนำขึ้นตั้งเตานะคะ เปิดเตาไฟอ่อนนะคะ นำแป้งขึ้นมาตั้งเตานะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ จะเห็นว่าเริ่มเดือดแล้วนะคะ ข้างๆเริ่มเป็นก้อนจับตัวแล้วนะคะ เขาจะข้นไวมากนะคะ ตอนนี้ ไฟเบาๆนะคะ นะแป้งจะจับตัวเป็นเจลๆนะคะ แป้งเปลี่ยนสีเริ่มใสขึ้น นะคะ ไม่แห้งไม่แข็ง นะคะ ไม่แห้งจนเกินไปเป็นเจลๆแบบนี้นะคะเปิ้ล ปิดเตาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปพักไว้ให้เย็นค่ะ โอเค เปิ้ลยกขึ้นจากเตาแล้วนะคะ เขาจะเป็นสีใสๆ เป็นเจลใสๆแบบนี้นะคะ คือใช้ได้นะ จากนั้นนะคะ ตักใส่ชามเลยค่ะ หาแลบหรืออะไรคุมนะคะ วางเอาไว้ให้เย็นเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนำมาใช้นะคะ วันนี้นะคะ เปิ้ลจะนวดด้วยเครื่องทำขนมปังนะคะ อันดับแรกเปิ้ลจะใส่ของเหลวลงไปในเครื่องก่อนนะคะ ไข่ไก่นะคะ1ฟองใบใหญ่ ไข่ไก่ตุรกีเปลือกสีขาวนะคะ จากนั้นนะคะนามะโชกุปังนะคะ เขาจะมีน้ำผึ้งด้วย มันใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยนะคะ จากนั้นนะคะนมค่ะ วิปครีมค่ะ วิปครีมเปิ้ลดูเป็นก้อนนะคะ เพราะเปิ้ลเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วชั่งเลยนะคะ นะ ใครไม่มีวิปครีมจะใช้นมแทนก็ได้ แต่ไขมันเขาต่างกันเยอะนะคะ เขาต่างกันประมาณ 30% นะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อขนมปังจะเปลี่ยนไปนะคะ จากนั้นนะคะ ทั่งจงที่เราทำเอาไว้ เปิ้ลพักจนเย็นสนิทดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ เพื่อไม่ให้นมผงจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เปิ้ลใส่นมผงลงไปในแป้งทำขนมปังนะคะ คนให้กระจายตัวดีก่อนค่ะ ค่อยใส่ลงไปในเครื่อง นะคะ นมผงจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนเวลาโดนของเหลวนะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้เครื่องทำขนมปังเป็นรุ่นเก่านะคะ เวลานวดเนี่ย เขาจะทำความร้อนไปในตัว เพราะว่าเปิ้ลไม่มีโปรแกรมนวดแป้งนะคะเขามีโปรแกรมนวดแล้วพัก เพราะฉะนั้นเวลานวดเนี่ยเขาจะร้อน เปิ้ลจะใส่ยีสต์ทีหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาเซตโปรแกรมกันเลย เขาจะเป็น1ชั่วโมง30นาที แต่เปิ้ลจะนวดไปแค่10นาทีแล้วกดหยุดนะคะ แล้วกดหยุด นะคะ ตอนนี้เปิ้ลกดนวดไปแล้วนะคะ เดี๋ยว ให้ดู เปิ้ลจะนวดไปแค่10นาทีนะคะ แล้วกดหยุด จะเห็นนะคะว่าเวลาเมื่อกี้เหลืออยู่อีก1ชั่วโมง20นาที ก็คือยังนวดไม่ครบโปรแกรมเปิ้ลกดหยุดเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้นวดไปแล้ว10นาทีนะคะ จากนั้นเปิ้ลจะใส่เนยค่ะ เนยเปิ้ลใส่ยีสต์ค่ะ เพื่อชะลอให้ยีสต์ทำงานช้าที่สุดนะคะ เปิ้ลใส่ทีหลังนะคะ จากนั้นเปิ้ลจะนวดอีก20นาทีนะคะ เครื่องยังไม่ครบโปรแกรมนะคะ แต่เปิ้ลกดหยุดนะคะ เพราะว่าถ้าจะนวดจนครบเนี่ยเขาจะเข้าไปสู่โหมดพักแป้ง แล้วมันจะร้อน เดี๋ยวเราจะมาดูฟิล์ม มันทาน้ำมันนะ จะได้โดจะได้ไม่ติด ดึงมาหน่อยมาดู ดึงมาหน่อย นะ นวดเครื่องทำขนมปัง ฟิล์มไหม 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 ค่อยๆดึงนะ ไม่ใช่ดึงพรวดเดียวนะ ถ้าดึงพรวดเดียวยังไงมันก็ขาดอยู่แล้วฟิล์มอะ <laughs> นะ ค่อยๆขยายโด ค่อยๆขยาย ค่อยๆ นี่ ค่อยๆ นะ ฟิล์มไหมนี่ คือเนี่ยนวดเครื่องทำขนมปังให้ดูอะนะคะ ฟิล์ม นะ ดึงดีๆ ดึงเบาๆ ค่อยๆ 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 <laughs> บางคนดึงพรวดถามว่าทำไมขาด นะ เครื่องนวดทั้งทำขนมปัง เปิ้ลนวดไปทั้งหมดก็30นาทีนะคะ 10นาทีแรกคือยังไม่ใส่ยีสต์ยังไม่ใส่เนยเนาะนะ จากนั้นนวดต่ออีกประมาณ20นาที แต่ถ้ายังไม่ฟิล์มก็สัก25ก็ยังได้นะ อันนี้เครื่องเปิ้ลก็รุ่นเก่านะคะ ไม่มีโหมดนวดนะ มีแต่โหมดนวดแบบพักแป้งก็ฟิล์มนะคะ นี่นวดด้วยเครื่องทำขนมปัง ฟิล์มค่ะ โถประจำของเปิ้ลนะคะ รูปน้ำมันเล็กๆนะใส่น้ำมันนิดนึง ใส่น้อยไปหน่อย โอเค ลูบนะคะ กันติดกันติดนะ แล้วก็นี่ แล้วก็พักแป้งปกติเลยค่ะนะ ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ อันนี้แล้วแต่อุณหภูมิห้องด้วยนะคะ นะบ้านใครร้อนอาจจะขึ้นไว บ้านใครหนาวอาจจะขึ้นช้า พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แป้งขึ้นมาดีสวยงาม เดี๋ยวเราจะเอาออกมาไล่ลมนะคะ ชั่งแล้วก็ตัดแบ่งก้อนนะคะ ก้อนละประมาณ 66 กรัมนะคะ 9 ก้อน จากนั้นนะคะไล่ลมให้หมดดี ครึ่งกลมค่ะ เมื่อครึ่งกลมครบ 9 ก้อนแล้วนะคะ เปิ้ลจะ ปิดผ้านะคะ พักเอาไว้นะคะ ให้กลูเตนคลายตัวนะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทยอยรีดขึ้นรูปกันนะคะ เอาก้อนแรกออกมาก่อนค่ะ เอามาไล่ลมนะคะ เรารีดค่ะ รีดประมาณคืบหนึ่งนะคะ ประมาณคืบหนึ่ง คืบหนึ่งหรือสัก 15 12 15 เซนได้นะคะ ม้วนค่ะ ม้วนเอาไว้ก่อน ม้วนนะคะ เก็บตะเข็บ วางเรียงพักเอาไว้นะคะ โอเค เมื่อม้วนหมดทั้ง 9 ก้อนแล้วนะคะ เอาก้อนแรกมาค่ะ นะคะ รีดค่ะ หัว ให้ใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วดึงค่ะ ดึงแล้วรีดนะคะ ดึง แล้วยืดค่ะ ดึงแล้วยืด ดึงแล้วยืด ยืด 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 ยืดไปเลยนะคะ นะ ให้ได้แบบนี้นะคะ นะ จากนั้นม้วนค่ะ เอามาม้วนนะคะ ม้วนเหมือนม้วนโคซองค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ วางเอาไว้ค่ะ ร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด 9 ก้อน วันนี้เปิ้ลใช้ถาด 10 คูณ 10 นะคะ นะแล้วเอาก้อน มาวางเรียงตรงกลาง 3 ก้อนนะคะมาแนวทะแยง 3 นะคะ แล้วก็ตรงนี้ 2เปิ้ลวางแบบนี้นะคะ 9 ก้อนนะคะ เขาลื่นนะเพราะเปิ้ลทาน้ำมันที่ถาดนะคะไหลนิดนึง โอเค นะคะ จากนั้นนะคะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ถาดเปิ้ลใหญ่กว่าสูตรไปหน่อยนึงนะคะ เพราะเปิ้ลไม่มีถาด 9 นิ้วนะคะ อันนี้เป็นถาด 10 นิ้วนะ ก่อนอบนะคะ ทาหน้าด้วยนม ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะผสมไข่ 1 ฟองนะคะ โอเค เมื่อทาไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเปิ้ลจะโรยเกลือ เป็นเกลือทะเลเกลือสีชมพูนะคะ นิดๆ ตกแต่งด้านบนนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโรยนะคะ ใครชอบก็โรย เมื่อโรยเกลือเสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบ สุกออกมาแล้วนะคะ ด้านบนเปิ้ลจะทาด้วยเนยละลายนะคะ บางๆให้เงาสวย ทาเว้นตรงเกลือไว้นะคะ เดี๋ยวเกลือหลุด นะคะ แล้วเดี๋ยวขนมปังเย็นแล้วมาดูเนื้อด้านในกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะอ้ออย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ